มาแล้วนะครับวันนี้ PPV ที่ยอดนิยมของเมืองไทยนะครับโยโกฮาม่านะครับผมลาย All Terrain นะครับผมกุญแจเป็นระบบ Keyless มาเรียบร้อยแล้วนะผมใส่กุญแจไว้ในกระเป๋านะครับกดปุ่มเพื่อคลายล็อกหรือล็อกได้เลยนั่นเองนะครับผมหัวเกียร์เป็น automatic แล้วเรียบร้อยนะครับผมพร้อมกับเบรกมือนะครับผมสามารถดึงขึ้นเพื่อยกเบรกมือได้เลยนะหรือกดลงเพื่อคลายเบรกมือได้เลยถึงจะเป็น GLS Limited นะครับก็มี 360 เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับปี 2017 แท้ๆแบบนี้นะครับผม จะขึ้นเบาะด้านหลังแถวที่ 3 ก็ทำได้ง่ายมากๆนะครับผมเพียงปุ่มเดียวที่ผมกดไป เข้ามานั่งได้เลยนะครับผม 699,000 บาท ไม่มีใครขายแต่ผมขายครับ รถโคตรถูกจัดโคตรง่าย ขับโคตรดี
และวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงาน SuperP รถมือ 2 ทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปถ้าฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมปอม SuperP ครับ กลับมาหาพวกเราอีกครั้งนะผมกับรถกูเพิ่งเข้าวันนี้นะครับ มาแล้วนะครับวันนี้ PPV ที่ยอดนิยมของเมืองไทยนะครับ ในราคาเบาๆวันนี้เปิดไปเลย 699,000 บาท ไม่มีใครขายแต่ผมขายครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็พวกเราไปอยู่กับ Mitsubishi Pajero All New นั่นเองนะครับผมไฟ LED อะไรเนี่ยมีมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมๆนะครับมากกว่า LED นะครับคันนี้เป็นกล้อง 360 องศานะครับผมหมายความว่าเวลาถอยเนี่ยเห็นได้รอบคันเลยนะครับผมสีขาวแท้เดิมโรงงานนะครับลูกค้าใส่แคลรี่บอยมาให้จะขนของสายแคมปิ้งเข้ากันมากเข้ากันไปอย่างดีนะครับมาพร้อมกับโยโกฮาม่านะครับผมลาย All Terrain นะครับผมล้อใหม่ๆยางใหม่ๆปี 2021 เลยนั่นเองนะครับผมไม่มีการชนเกิดขึ้นเดี๋ยวตามไปดูกัน Pajero Sport ตัวนี้บอกไปเลยว่าเป็นตัว GLS Limited นะครับผมเกียร์ออโต้ไม่ 4 wheel นะครับออปชั่นภายในเดี๋ยวตามไปดูขาดก็แค่จอตรงกลางเท่านั้นเองนะครับผมนอกนั้นเหมือนกับตัว GT เป๊ะๆเลยนะครับสีขาวตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับผมสภาพเกิน 90% นะครับใครพร้อมรับราคานี้ไม่ถึง 700,000 บาทเดี๋ยวตามไปดูนะครับว่ารอยอาร์คอะไรต่างๆเดิมตอนที่ผมคุยหรือเปล่าตามไปดูได้เลยครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็ขุมพลังเดิมโรงงานนะครับ 2,400 ซีซีดีเซลนะครับไม่มีการ remap แฟลตกล่องทำซิ่งผ่าเครื่องอะไรมาก่อนเลยสิ้นนะครับผมสวยๆเดิมพร้อมจากโรงงานเลยนั่นเองนะครับผมมาดูคานนะครับผมส่วนที่เคยกลมนะครับพรมดีทุกจุดนะครับไม่มีการชนเกิดขึ้น RH หมายความว่าคานด้านขวาเนี่ยตัวอักษรยังอยู่ครบส่วนที่กลมกลมดีทุกจุดจากโรงงานนะครับบ่าไม่มีการแกะแก้งานมาก่อนเกิดขึ้นนะครับหัวน็อตไขแน่นอนนะครับเพราะว่าลูกค้าใส่โช้คมาให้แล้วนะครับผมหมายความว่าเวลาเปิดฝากระโปรงหน้าเนี่ยไม่ต้องยันขึ้นมาไม่ต้องใส่ขาค้ำอีกแล้วนั่นเองนะครับผมฝาอะไรต่างๆเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นฝาเดิมฝาแท้นะครับผมไร้การชนไร้การจิกหน้านะครับชนเบาๆชนนิดหน่อยคันนี้ก็ไม่มีเลยนะครับผมสวยใสเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับทางเราได้สำรวจมาทุกจุดแล้วเลยนั่นเองนะครับผมย้ำราคาอีกทีนึงราคาที่มันไม่มีจริงๆนะผม 699,000 9,000 บาทนะครับผมรถเดิมรถสวยแบบนี้ใครหาอยู่นะครับผมเรียนเลยว่าห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับผมราคาเร้าๆราคาสดนะครับใครอยากจัดไฟแนนซ์โทรเข้ามาคุยผมได้เลยครับเบอร์เดิมจัดไปเลยครับผมประตูขวานะครับประตูแท้โรงงานนะครับผมไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นรอยมาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมดจุดตัดคมๆนะครับผมรถไม่มีการแก้งานมาเลยนะครับผมจากภายนอกสู่ภายในนะครับเดิมทุกจุดนะครับผมทางด้านล่างไม่มีการเปิดโชว์อะไรมาก่อนจุดตัดคมๆเป๊ะๆเลยนั่นเองนะครับผมแก้มไม่มีการไขมาก่อนเกิดขึ้นนะครับเดิมๆแท้โรงงานรอยมาร์กอะไรต่างๆครบๆทั้งหมดนะครับผมถ้าเป็นปาเจโร่เป็นมิตซูบิชินะครับแผ่นเพจจะไม่มีจะเป็นสติ๊กเกอร์แบบนี้อยู่ข้างประตูด้านคนขับเลยนั่นเองนะครับผมจะบอก model number อะไรมาให้ครบหมดเลยนั่นเองนะครับผมประตูหลังโอเคไม่มีการแกะมาก่อนนะครับทั้งบนและล่างเลยนั่นเองนะครับผมเดิมๆแท้จากโรงงานนะครับให้ราคาตัดแต่ก็กล้าโชว์ทุกจุดอย่างเช่นเคยนะครับผมรอยอาร์คกลมดีทุกจุดนะครับจากโรงงานหุ่นยนต์ทำมาอย่างไรอยู่อย่างนั้นนะครับไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นนะครับผมชอบรถแบบนี้นะครับทั้ง3ช่องทางติดตามกันได้เลยนะครับผมที่ซูเปอร์พีรถมือ2นะครับทั้ง YouTube Facebook และก็ TikTok นะครับผมหรือจะไลน์หาเราก็ได้นะครับ @super-p นั่นเองนะครับผมหรือตาม QR code ที่ผมทิ้งให้ด้านข้างนี้นะครับผมชอบแล้วลุยด่วนๆครับผมสำหรับคันนี้ครับประตูขวาหลังเปิดให้ดูเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นแต่อย่างไรนะครับผมจุดตัดรอยอาร์คอะไรต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับผมไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นแม้แต่ส่วนเดียวนะครับผมทางด้านล่างก็เดิมก็แท้ทั้งหมดแต่ไม่รู้จะแกะไงไว้อ่ะอยู่ตรงนี้รอยมาร์กเดิมๆนะครับจากโรงงานทุกสัดส่วนเลยนั่นเองนะครับผมกระดูกงูตามไปดูอย่างเช่นเคยนะครับผมชอบรถแบบนี้รีบดูเลยนะครับผมรอยอาร์คเดิมๆแบบนี้โทรหาผมได้เลยโดยตรงที่เบอร์เดิมนะครับ081 619 6377นะครับผมบอมซุพีครับอยู่ในสายทุกความครับผมประตูหลังนะครับด้านขวาไม่มีการแกะเกิดขึ้นนะครับรอยมาร์ค QC อะไรต่างๆอยู่ครบหมดจากโรงงานเลยได้เลยครับย้ายมาซ้ายก็เช่นกันนะผมไม่มีการแกะเกิดขึ้นทุกสัดส่วนเดิมแท้โรงงานทั้งหมดตามมาทางนี้เลยรอยมาร์คนะครับประตูต่างๆไม่มีการชนทั้งหนักและเบามาก่อนนะครับเดิมแท้จากโรงงานทุกสัดส่วนนะครับลักษณะนี้เท่านั้นนะครับผมถึงจะเข้ามาหาพวกเราได้นะครับใครชอบแล้วจัดไปนะผมราคาตัดราคาเล้าๆวันนี้มาแล้วนะครับไม่มีมาบ่อยๆอย่างแน่นอนครับผม ประตูซ้ายนะครับอย่างเช่นกันนะครับเหมือนกับประตูขวาเป๊ะๆนะครับผมไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นรอยไม้ต่างๆครบๆจากโรงงานนะครับผมทุกอย่างออกมาจากโรงงานอย่างไรอยู่อย่างนั้นทุกสัดส่วนนะครับผมไม่มีการแก้งานอย่างเช่นกันนะครับผมไปที่ซอกเดิมหมดทุกสัดส่วนนะครับผมมาที่ประตูหลังเดิมครบหมดนะครับผมไม่มีการแกะเกิดขึ้นทั้งบนและล่างเลยนั่นเองนะครับผมดูแค่นี้ไม่พอใจใช่ไหมเข้าไปดูครับผมข้างในต่อเลยกระดูกงูเดิมๆบางๆทุกสัดส่วนนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมเริ่มต้นไม่ถึง3 บาทเราจัดการดูแลให้นะครับผมพร้อมกับขับฟรี 90 วัน หรือว่าจะ0% 12 เดือนจัดไปได้เลยครับผมชอบแบบไหนติดต่อเรามาได้เลยครับ ถ้าจะดูประตูนี้มาด้านในเลยครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีการแกะไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นทุกสัดส่วนนะครับเดิมแท้สวยคมใสนะครับผมลักษณะแบบนี้ชอบแบบนี้นะครับอยากจัดไฟแนนซ์หน้าบ้านผมยินดีดูแลให้นะครับผมไม่ต้องมาดูรถจัดไฟแนนซ์เสร็จส่งรถเลยได้ไหมที่หน้าบ้านจัดไปครับผมชอบแบบไหนจัดได้ทุกแบบนะผมสำหรับชาวเรา SuperP รถมือ2รถสวยๆแบบนี้รอยอาร์คเดิมๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราตามไปดูในส่วนของออปชั่นอะไรต่างๆนะว่ารถแบบนี้ราคาแบบนี้ออปชั่นจะเป็นแบบไหนนะครับผม GLS Limited มีอะไรมาให้บ้างนะครับผมตามไปดูในส่วนของออปชั่นได้เลยครับ GLS Limited นะครับผมไม่ต่างจาก GT เลยนะครับกุญแจเป็นระบบ Keyless มาเรียบร้อยแล้วนะผมใส่กุญแจไว้ในกระเป๋านะครับกดปุ่มเพื่อคลายล็อกหรือล็อกได้เลยนั่นเองนะครับผมกระจกไฟฟ้าครบหมดไม่ต้องพูดนะเบื่อแล้วกระจกไฟฟ้ามีทุกคันอยู่แล้วนะครับผมสำหรับรถสมัยใหม่แบบนี้นะครับผมกุญแจไม่ต้องใช้แล้วอย่างที่บอกนะครับผมเพียงเหยียบเบรกนะครับกดปุ่ม สตาร์ทได้เลยนะครับผมพวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift มีมาให้ครบจบในที่เดียวนะครับผมเลขไมล์ให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับผมไมล์ไม่มีการกลับกอเกิดขึ้นนะครับเข้าสู่ตลอดที่ 280,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับผมไม่มีการกลับกอไมล์เกิดขึ้นตามมาตรฐานของเรานั่นเองนะครับผมหัวเกียร์เป็น automatic แล้วเรียบร้อยนะครับผมพร้อมกับเบรกมือนะครับผมสามารถดึงขึ้นเพื่อยกเบรกมือได้เลยนะหรือกดลงเพื่อคลายเบรกมือได้เลยไม่มีแบบกึกกักกึกกักแบบสมัยก่อนแล้วนะเดี๋ยวนี้เป็นระบบ automatic หมดแล้ววิทยุเรียบร้อยหมดนะครับผมเหมือนตัว GT เป๊ะๆนะครับวิทยุสมัยใหม่เรียบร้อย touch screen ได้ทางระบบเลยนั่นเองนะครับผมแอร์ดิจิตอลมาครบเรียบร้อยหมดนะครับผม USB ลูกค้ามีติดมาให้เพิ่มเสริมเข้ามาเรียบร้อยเลยนั่นเองนะครับผมถึงจะเป็น GLS Limited นะครับกล้อง 360 เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับปี 2017 แท้ๆแบบนี้นะครับผมตัวเก๊ะโอเคไม่แตกไม่หักไม่หล่นเกิดขึ้นนะครับผมก็โอเคครับรถเพิ่งเข้าตามนั้นเก๊ะอะไรไม่มีอะไรหายไปเก๊ะเล็กเก๊ะใหญ่อยู่ครบหมดนะครับดูอุปกรณ์ต่างๆโอเคใช้งานได้ครบหมดลืมพูดถึงเรื่องเบาะไปเลยเบาะนะครับผมตัวคนขับเป็นเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมไม่ต่างจากตัว GT นะครับเบาะไฟฟ้าแล้วจากโรงงานเลยนั่นเองนะครับผมดูแผงข้างให้ลูกค้าหน่อยไปขนาดนี้นะครับแต่รถสวยใสดูแลรักษาเข้าศูนย์ตลอดมาทุกระยะการใช้งานนะครับผมไม่ต่างจากรถที่ใหม่น้อยๆนะครับคอนโซลสวยงามไร้รอยแตกหักรอยถลอกอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะครับผมไปดูด้านหลังกันหน่อยว่าเบาะหลังอะไรเป็นยังไงตามไปเลยครับเบาะหลังโอ้โหเนียนกิ๊บแทบจะไม่มีคนนั่งเลยมั้งเนี่ยเนียนเดิมจากโรงงานแน่นๆเลยนะครับผมลักษณะเป๊ะๆเลยเนียนใสไร้ร่องรอยการใช้งานโอ้โหทุกอย่างอยู่ครบหมดไม่มีการแตกไม่มีการหักนะครับผมที่วางกงที่วางแก้วครบหมดเลยนะครับผมตามแบบฉบับของ SUV หรือว่า PPV ที่คนไทยเรียกกันเองนะครับผมนั่นเองจะขึ้นเบาะด้านหลังแถวที่ 3 ก็ทำได้ง่ายมากๆนะครับผมเพียงปุ่มเดียวที่ผมกดไป เข้ามานั่งได้เลยนะครับผมและไม่ต้องกลัวร้อนนะครับมีแอร์ให้ครบทุกคนทุกที่นั่งเลยนั่นเองนะครับผมสามารถเปิดปิดได้จากตรงกลางตัวรถได้เลยนั่นเองนะครับผมคือนั่งได้6คนเนี่ยคือสบายๆเลยนะผมสำหรับรถแบบนี้นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปนะราคานี้คือแบบให้แบบโคตรเล้าเลยให้แบบรถกูเพิ่งเข้าจริงๆนะครับที่ 699,000 บาทนะครับผมขอเป็นสดเท่านั้นนะครับอยากจัดไฟแนนซ์อยากเก็บงานเดี๋ยวมาตัดสินใจไปรอดูการขับขี่กันก่อนเดี๋ยวตามไปลองขับขี่กันนะครับชอบโทรมาผมได้เลยเบอร์เดิมนะจ๊ะไป แต่ก่อนอื่นก่อนได้เข้าสู่ตลอดโอ้โหคือนิ่งเลยช่วงลงช่วงล่างมาตรฐานปาเจโร่อยู่แล้วนะ SUV หรือ PPV ที่คนไทยเรียกเนี่ย body นี้เนี่ยผมว่าถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นนะกินขาดแล้วก็ด้วยว่ามิตซูเนี่ยทำปาเจโร่มาดังในสมัยก่อนแล้วนะตั้งแต่ที่ผมเคยพูดไปเรื่องของปารีสดาก้าอะไรอย่างเงี้ยชนะ2ปีซ้อนเรียกว่าไม่ธรรมดาสำหรับแบรนด์นี้นะครับผมที่ทำรถไซส์ใหญ่แบบนี้ขึ้นมานะครับอัตราการเร่งเหลือๆเลยนะครับผมสำหรับปาเจโร่ตัวนี้นั่นเองนะครับออโต้ไม่ต้อง four ราคาไม่ถึง 700,000 บาทไม่ใช่คันนี้ไม่มีคันไหนอย่างแน่นอนนะครับภายในถ้าจะบอกว่าเลขไมล์เท่านี้เนี่ยภายในไม่สอดคล้องเลยนะครับคันนี้ดูแลมันเนียนมากๆหรือมือว่าไงแมวดูดีไหม คันนี้ภายในสวยนะเว้ยแบบไม่แตกไม่ร้าวเบาะไม่ฉีกไม่ขาดเบาะเป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวเชนแบบนี้นะครับก็ฝากไว้อีกคันนึงแล้วก็จะบอกว่าขับดีมากๆเลยนะราคานี้คือให้เลยให้พี่ดีกว่าไปตัดให้พ่อค้านะครับใครสนใจรีบจับจองแล้วตามไปดูผมสรุปด้านล่างได้เลยดีกว่าครับผมไปตามไปเลยครับก็สรุปกันอีกครั้งนะผมสำหรับรถคันนี้ก็คือ Pajero นะครับผมตัวใหม่ปี 2017 เรียบร้อยแล้วนะผมมีกล้อง 360 องศามาให้ครบๆเลยนั่นเองนะครับผมถ้ามองแค่นี้นะเหมือนเราอยู่ในตัว GT เลยนะไม่ว่าจะเป็น Paddle Shift หรือ Cruise Control Multi Function อะไรพวกนี้มีมาให้ครบหมดเลยจริงๆนะครับผมขาดก็เพียงแค่ 4 wheel นะครับผมแล้วก็จอกลางแค่นั้นเองนะครับที่ตัว GLS Limited ไม่ได้มีนำมาให้นะครับผมคันนี้ย้ำราคากันอีกทีนะครับผมให้แบบราคาต่ำนะครับให้แบบเร้าๆนะครับที่ 699,000 บาทนะครับผมราคานี้ขอเป็นสดเท่านั้นนะครับอยากจัดไฟแนนซ์อยากจะให้เก็บงานโทรเข้ามาคุยได้เลยนะครับผมกับผมที่เบอร์เดิมนะครับ081ครับ619 6377นะครับผมบอมซูพีครับยินดีรับทุกสายทุกข้อความเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ3ช่องทางนะครับที่ทำการติดต่อดูไม่ว่าจะรถคันไหนนะครับพวกเราได้นะครับที่ซูพีรถมือสองนะครับทาง YouTube นะครับ Facebook นะครับ TikTok นะครับผมเข้าไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์พวกเรานะครับกด Subscribe นะครับกดแชร์นะครับผมให้ดีสุดนะครับสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานพวกเราซูพีรถมือสองทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้บอมซูพีครับผมลาก่อนครับสวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.